แนะนำเลยนะคะทุกคนแนะนำว่าให้ลองกินกันสักกล่องสองกล่องนะผิวมันจะดูดีขึ้นมากๆแบบที่เราแบบทานมาแล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยจริงๆนะคะผิวมันจะแบบนุ่มลื่นใสขึ้นน่ะคือชอบผิวตัวเองนะตอนนี้มากๆ Mana Pro-Collagen คอลลาเจนญาญ่าอย่างแรกที่เราจะต้องบอกก่อนเลยก็คือมันกินง่ายมากคือเขาเป็นแบบ stick นะฉีกซองแล้วก็กินได้เลยสะดวกมากแล้วตัวนี้เนี่ยกลิ่นเอยเนื้อเอยคือแบบกินเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนเรากำลังกินขนมอยู่ยังไงอย่างนั้น Mana Pro-Collagen เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ดูดซึมได้ดีที่สุด
เป็นสารสกัดพรีเมียมจากอาซาฮีประเทศญี่ปุ่น
ผสานกับนวัตกรรม Cell Enhance ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าเขาเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมได้ถึง สามถึงห้า เท่า แล้วก็ช่วย boost ผิวใสให้เด้งลึกระดับเซลล์เลยแนะนำว่าให้ทานตอนท้องว่างนะจะเห็นผลได้ดีที่สุดมันอร่อยมากค่ะทุกคนเพราะว่าเขาอะเป็นคอลลาเจน stick ที่กินง่ายมากรสชาติเหมือนขนมเลยคือแบบมันหอมมันหวานรสชาติมันจะมีความแบบหวานนิดๆไม่ได้หวานมากนะส่วนตัวก็อยากจะกินตอนที่เราตื่นในตอนเช้านะคะเพราะว่าท้องกำลังว่างเลยอร่อยกินง่ายและถ้าเกิดว่าทานติดต่อกันนะคะพวกรอยดำหรือว่ารอยกระอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆลดเลือนลงมันจะดูจางลงทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบดูใสขึ้นเลยดูสุขภาพดีอีกอย่างที่เรารู้สึกได้เลยนะคะก็คือเราถ่ายดีขึ้นเฉยเลยคือปกติเป็นคนที่ถ่ายหนักไม่ค่อยคล่องไม่ได้แบบมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทานอันเนี้ยติดต่อกันตัวคอลลาเจน stick ตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้เราแบบขับถ่ายคล่องขึ้นมาทุกวันเลยตอนเนี้ยคือสบายท้องมากบอกเลยค่ะว่าคอลลาเจน stick ตัวนี้เนี่ยเหมือนกินขนมจริงๆชอบมากอ่ะใครอยากมีผิวดีๆผิวกระจ่างใสก็ตามไปตามกันนะคะ